เกี๊ยวกุยช่ายทอดนะครับ หลายคนต้องชอบแน่ๆเลยครับ
เวลาล้างกุยช่ายนะคะ ท่านผู้ชมต้องมาฉีกแบบนี้นะคะ เพราะว่านี่นะคะ
อืม
วิธีล้างกุยช่าย
สูตรผัดไส้ครับคุณผู้ชม
ค่ะกุยช่ายใส่ได้เลยนะคะ แต่อันนี้สูตรของคุณยายนะคะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ คุณยายก็จะใส่แบบนี้นี่นะคะ
อ๋อ สีสันสวยๆเลยครับ น่ากินมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบเจอกันอีกหนึ่งวันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมตอนเที่ยง
ค่ะ
ผมกับแม่นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์กัน
ค่ะ
แม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แก้เหงา
<laughs> แกเหงาบางทีก็เหงาเหงาก็อ่านดู ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ยังติดตามรับชมช่องยายอยู่นะคะ
นี่คุณผู้ชมวันนี้มีกุ้ยช่าย
<laughs> ค่ะ
มีทั้งแบบเป็นเส้นเป็นซอยนะครับ
ค่ะ
ทำอะไรกินแม่แบบเนี้ย
วันนี้คุณยายจะทำเกี๊ยวไส้กุยช่ายทอดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
เกี๊ยวกุยช่ายทอด
ค่ะ
อืมแม่น่าสนครับ
ของคุณยาย อันนี้อันนี้เกี๊ยวยายใส่อับไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าออกมาแล้วเขาจะแห้งนะคะ อันนี้คุณยายก็เลยใส่ใส่กระปุกไว้
อ๋อ
จะได้ไม่โดนลม อันนี้กุยช่ายที่คุณยายหั่นแล้วนะคะสามร้อยกรัม
อืม ครับ
สามร้อยกรัม นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คุณยายจะบอกท่านผู้ชมเวลาล้างกุยช่ายนะคะ ถ้าท่านไปซื้อมามาล้างนะคะ ท่านผู้ชายท่านผู้ชมต้องมาฉีกแบบนี้นะคะ เพราะว่าทรายมันเยอะมากนะคะ ต้นกุยช่ายนะคะเนี่ยตามโคนมันเนี่ยทรายมันจะเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ
ท่านผู้ชมจะต้องฉีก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 แล้วก็ล้างนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยทรายมันชอบอยู่ตามนี้นะคะ
อย่าล้างอย่างเดียวต้องฉีกด้วย
ค่ะอย่าล้างอย่างเดียวต้องฉีกด้วยนะคะ เนี่ยมันจะมีทรายเยอะมากค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมถ้าเราถ้าเราไม่ฉีกออกมานะ บางทีเราไปกินโดนโคนมันนะคะทรายจะเยอะ เพราะว่าเขาใช้เขาปลูกตามดินนะคะ อันนี้มันจะใช้ทรายเยอะมากค่ะ นี่นะคะวิธีล้างอันนี้คุณยายหั่นมาแล้ว
อืม
อันนี้สามร้อยกรัมนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีหมูสับ วันนี้คุณยายจะใส่หมูสับด้วยนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ อันนี้สำหรับไส้นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลนิดหน่อย ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะ กระเทียมนิดหน่อยนะคะ อันนี้สำหรับไส้นะคะ
อืม
อันนี้น้ำจิ้มนะคะของคุณยายก็จะมีน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะ ซอสพริกสามช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ
อืม เรียกน้ำจิ้มอะไรแม่อย่างเงี้ย
อันนี้น้ำจิ้มเผ็ด
อ๋อ
น้ำจิ้มเผ็ดค่ะ มาค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาผัดไส้กันเลยนะคะ
เปิดแก๊สกันเลยครับผม
กระทะร้อนแล้วนะคะ ยายใส่น้ำมันลงไปเลย กระเทียมค่ะ
เจียวให้หอมนะครับ
ค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
หมูสับครับ สูตรผัดไส้ครับคุณผู้ชม
ค่ะกุยช่ายใส่ได้เลยนะคะ ทำไส้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะมีหลายสูตรค่ะ
อืม
<laughs> แต่อันนี้สูตรของคุณยายนะคะใส่ผงปรุงรสลงไปเลยนะคะ
ใครชอบกุยช่ายนะครับโอ้โหวันนี้ได้กินแล้วครับ
ค่ะ ไส้นะคะไอ้น้ำตาลนะคะ ค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ
แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ นี่นะคะไส้ยายก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ
อืมผัดแป๊บเดียวครับ
คุณคุณยายจะพักไว้ก่อนให้เย็นนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะคุณยายจะเบาแก๊สเลยนะคะเอาอันไหนสุด นี่ค่ะน้ำเปล่านะคะ ลงไปเลย น้ำส้มค่ะ คุณยายวันนี้คุณยายเอาน้ำส้มช้อนเดียวเพราะว่า ซอสพริกเราก็จะมีความเปรี้ยวความเผ็ดอยู่แล้วนะคะ
อืม
น่าเกลือค่ะ
เกลือชมพูครับ
ค่ะ น้ำตาลนะคะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเผ็ดนะครับ
ค่ะ
น้ำจิ้มก็มีหลายอย่างครับ
ค่ะมีหลายรูปแบบนะคะ
ใครชอบเป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วดำๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ
ก็ได้ค่ะ
หรือจะเป็นน้ำจิ้มไก่
ได้ได้ได้หมดเลยค่ะ แต่วันนี้คุณยายขอ ทำเป็นน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ
อืม มีหลายแบบครับคุณผู้ชมแล้วแต่อยากกินนะครับ
ค่ะ
วันนี้มา ทำน้ำจิ้มแบบแนวซอสพริก
ค่ะ
นี่น้ำตาลละลายแล้วครับ
น้ำตาล น้ำตาลละลายหมดแล้วใส่ซอสพริกเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดนิดๆนะคะ นี่ค่ะ
เริ่มเดือดมาแล้วครับ
นี่นะคะซอสของคุณยาย ยายก็จะปิดแก๊สเลยนะคะนี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราปล่อยไว้ให้เย็นก่อนนะคะ คุณยายก็จะตักไส้อืม
ไส้หอมๆครับ ไส้กุยช่ายเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ผมนึกถึงอันเนี้ย กินเล่น
<laughs>
กินกับข้าว
ลูกก็ชอบค่ะ
แผ่นเกี๊ยวเราครับ
นี่แผ่นเกี๊ยวนะคะ คุณยายก็จะใส่แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำ
แปะรอบๆได้เลยนะครับ
ค่ะ
มันจะห่อคนละอย่างกับ เกี๊ยวอันนั้นอ่ะ
เกี๊ยวซ่า
อืมห่อคนละอย่างกับเกี๊ยวซ่าเนาะ
นี่ค่ะ แบบนี้ก็ได้แล้วค่ะนี่นะคะ
อ๋อ ห่อง่ายๆครับคุณผู้ชม
ค่ะห่อง่าย
อีกสักแผ่นนะครับ คือแค่เอาไส้มาใส่นะครับ
ๆค่ะ คุณยายเอามือหนักนะคะชอบใส่ไส้เยอะ
<laughs> แต่ผมชอบนะครับ <laughs>
<laughs>
น้ำแปะขอบครับแล้วก็ พับลงเลยครับ
พับเลยค่ะ
ได้แล้วครับ
นี่ค่ะ
โอ้โห ในไส้เหลือด้วยนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
เดี๋ยวแม่ไปทำอย่างอื่นนะครับ
คุณยายเอาไว้ไปทำกุยช่ายนึ่ง <laughs> เดี๋ยวว่างๆก่อนเรามาเปิดแก๊สกันอีกรอบนึงนะคะ ใส่น้ำมันเลย
แผ่นเกี๊ยวที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม วันนี้สวยๆครับ วันนี้แม่กุ้งไม่ต้องมานะครับ
ค่ะวันนี้คุณยายทำเองนะคะ <laughs> วันนี้ไม่ได้พับนะคะคุณยายก็เลยทำได้
ฮ่าฮ่า อืม
ถ้าเป็นพับๆต้องให้แม่กุ้งนะคะ
เออแต่ถึงตอนนี้นะครับ ถึงจะพับ แบบเกี๊ยวซ่าแม่ก็พับได้แล้ว
พับได้แล้วค่ะ
นี่
น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ
ลงได้เลยครับ วันนี้แผ่นเกี๊ยวเราเหลือเท่านี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ใช้น้ำมันไม่ต้องมากก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
คุณยายเอาสองรอบนะคะเอาแค่นี้ก่อน
สุกง่ายนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แป๊บเดียวก็ได้แล้วสำหรับเกี๊ยวทอดนะครับ ไฟที่ใช้ก็เป็นไฟแบบกลางๆนะครับ
กลางๆนะคะนี่ถ้าแรงเกินเดี๋ยวเกี๊ยวเราแผ่นเกี๊ยวเราจะไหม้นะคะ
เหมือนเขาจะพองๆมาด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืม พลิกไปพลิกมานะครับ
อุ้ยอาจจะเถียงตก
ฮ่า ฟังจากคำอุทานของแม่เนี่ยรู้เลยครับว่ามาจากที่ไหนนะครับ <laughs>
<laughs>
คุยเล่นกันไปครับ อืม
นี่ค่ะ เหลืองแล้วนะคะยายจะเอาขึ้นเลย
อ๋อเอาเท่านี้เลย
ค่ะ
นี่สีสันก็จะประมาณนี้ครับ
พอไส้เราก็สุกหมดแล้วนะคะหมูอะไรเราก็สุกหมดแล้วค่ะ
อืม เกี๊ยวกุยช่ายนะครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราทอดรอบสองเหมือนเดิมนี่เลยครับคุณผู้ชม มาดูตอนเสร็จกันเลยครับผม รอบสองก็แป๊บเดียวครับสีสันสวยๆเลยครับน่ากินมาก
นี่ค่ะ
เกี๊ยวกุยช่ายทอดนะครับหลายคนต้องชอบแน่ๆเลยครับ
นี่ค่ะ
โอ้โหสีสันวันนี้แม่ทอดสวยมากเลย
<laughs>
เป็นเมนูกินเล่นเพลินๆนะครับ คุณผู้ชม
ถ้าใครชอบกุยช่ายนะคะ
อืม ไปทำกินกันที่บ้านครับ
เมนูนี้อร่อยแน่ค่ะ อืมนี่ค่ะ นี่นะคะน้ำจิ้ม
แล้วก็น้ำจิ้มของเราครับ แผ่นเกี๊ยว ผมกับแม่ไปได้ที่แมคโครมานะครับของเส้นใหม่นะครับคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
หลายท่านถามมานะครับ
นี่ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ
นี่ เรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
เกี๊ยวกุยช่ายทอดพร้อมน้ำจิ้มสูตรของแม่นะครับโอ้โห น่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม
มาค่ะ ยายใช้ อนุญาตใช้มือเลยนะคะนี่ยายคุณยายจะดูไส้ข้างในก่อนนะคะ
ช่องเราไม่ได้ทำทอดๆนานแล้วนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ อืมหอมหอม
อืม คุณผู้ชมไส้ข้างใน
นี่ค่ะ
อืมกรอบๆครับ
อื้อหือ
รสชาติเป็นไง
แผ่นเกี๊ยวเราก็จะกรอบแล้วไส้ก็จะออกเค็มๆหวานๆนิดๆแล้วก็กลิ่นของกุยช่ายเขาแหละค่ะ
อืม
อร่อยมากค่ะ
กลิ่นกุ้ยช่ายเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
อร่อยนะครับคุณผู้ชม
อร่อยนะคะเนี่ยคุณยายลอง จิ้มกัน น้ำจิ้มนะคะ
นี่หยอดใส่เลยครับ
อืมนี่ค่ะ
เสียงกรุบกรอบ
เราจิ้มน้ำจิ้มก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งน้ำจิ้มเราก็จะออกเผ็ดนิดๆเพราะแล้วก็เค็มหน่อยๆหวานหน่อยๆนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นซอสพริกนะคะอร่อยอร่อยแบบนึงนะคะ
อืมนี่ครับคุณผู้ชม โอ้โหสีสัน เหมาะเหลือเกินครับมาชิมกันเลยครับผมน่ากินมากครับคุณผู้ชมเกี๊ยวกุยช่ายทอด
มา ไข่ อร่อยค่ะ
นี่โห
กรอบมาก
ทอดสวยมากเลยฮะ อืม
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 ถ้ากินแบบ
กุยช่ายอะครับคุณผู้ชม
อืม
อร่อย
ถ้าเกิดเราคนไหนที่ไม่ชอบจิ้มอ่ะกินแบบนี้ได้เลยไม่ต้องจิ้มเลยพอดีแล้วอร่อย
อืม อืม
อร่อยมาก
อร่อยแม่ เค็มๆหอมๆนะครับ
ค่ะ แล้วแผ่นเกี๊ยวเราก็กรอบ
อืม ปรุงไส้ประมาณเนี้ยกำลังงาม
ๆค่ะ
นี่ผมจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับ อืม
แต่ที่นี่ กุยช่ายจะหายากมากตามตลาดไม่ค่อยมีนะคะ
อืม
ถ้าเกิดเราอยากกินอย่างเงี้ยส่วนมากจะได้ไปได้ที่แมคโครแต่ตามตลาดหายากมากค่ะคุณยายมาอยู่นี่นะคะ
แถมที่ผมอยู่มันเป็นบ้านนอกด้วยครับคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
แต่มาทำมันอย่างนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อย ถ้าเราไปซื้อเขาก็ชิ้นละห้าบาท
อืม นี่นะ
ค่ะชิ้นละห้าบาท
อืม แบบนี้น่าทำขายเนี่ย
แล้วเขาไม่ใส่หมูด้วยนะ
อืม
เขาไม่ใส่หมูก็แค่ใส่ แค่กุยช่ายอย่างเดียว
แต่ผมว่า ใส่หมูอร่อย
ใช่อันนี้เราทำกินเองเราก็
มันเพิ่มรสชาติดีนะครับ
ใช่ค่ะ มีหมูสักน้อยเราก็ใส่ได้แล้วค่ะเพิ่มรสชาติแล้วก็ เพิ่มโปรตีนเข้าไปอีกมีผักมีหมู
กินได้สองแบบเลย
อร่อย ค่ะ คนไหนไม่ไม่ชอบชิมก็ ไม่ต้องไม่ไม่ชอบจิ้มก็ไม่ต้องไม่ต้องจิ้มนะคะกินก็เปล่าอร่อยไส้ เพราะไส้มันมีรสชาติอยู่แล้ว นะ
หิวด้วย
เพราะส่วนมากแต่เดี๋ยวนี้ตอนเย็นลูกจะไม่กินข้าวแล้วนะคะเช้ามาก็หิว
อืม เป็นกำลังใจให้ผมลดน้ำหนักหน่อยครับ
<laughs>
เนี่ยลดน้ำหนักนะ กินของทอด
น่าเดี๋ยวก็จะหนีออกจากบ้านแล้ว
อืม อืม
อร่อย
แต่อร่อยดีนะแม่
ค่ะ
ทำ ไม่ยากเลยครับ
ทำง่ายๆแล้วเรามีแผ่นเกี๊ยว เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวคุณยายจะมา สอนทำแป้งเอง
อืม
แป้งเกี๊ยวเองนะคะเดี๋ยวให้คุณยายหาอุปกรณ์ให้เสร็จก่อนนะคะไอ้ที่คลึงก่อน
สักวันหนึ่งครับ
<laughs> ค่ะ
อร่อยเลยครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับมันจะออก
ค่ะ
กุยช่ายอ่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบอยู่แล้วนะครับ
ชอบชอบกุยช่ายนะคะ
เวลากัดเนี่ยเขาอร่อยนะครับ
ค่ะ
กินเอกลักษณ์
ใช่ค่ะสมัยก่อนเนี้ยยายชอบซื้อก็กินแต่เดี๋ยวนี้หัดทำเองทำนู่นมั่งไอ้นี่มั่งมันก็เลยทำได้
เพราะว่า แถบที่อยู่นะครับมันไม่มีขายนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ต้องทำเอง
อืม
ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ กุยช่ายห่อเกี๊ยวทอดแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
และถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟเราสองคนแม่ลูกนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ